กินหยังน้อบาดนี้ โอ้ยไผเฮ็ดหยัง
นั่งรถไฟใหม่ไกล ขอเปิดไฟไว้ขอขอไปหาเจ้าไหม
เบิ่งเอา เบิ่งเอา
พี่น้องเอ้ยกูอุ่นไก่ไว้เพราะว่าเดี๋ยวไปสู้ร้านกิน มันควรจะให้เบิ้งก้นมันนึง
เฮาก็ซื้อใหม่จ้ะ
มันนึงกับหวดแม่ว่าไง เขา เปิดไฟไปแล้วก็เขาไปในเฮียน
เปิดไฟแรงแม่นบ่
กับว่าแห้งเลยก็เอาไว้กลางๆนี่แหละ
แล้วบ่ได้เติมน้ำแม่นบ่
ไม่ได้เติมน้ำก็โยกบางโยกเขาว่าน้ำมันมีหลายอยู่นะ เราเลยเปิดเราเลยไปคุยเลี้ยงน้ำเจ้านี่แหละ
น้ำบ่ไหลก็เลยน้ำบ่ไหลก็เลยบ่บ่เติม
เออ ป้าพี่น้องเบิ่งแหน่ ข่อยอุ่นข่อยว่าจะไปหาลูก หาหลาน อันไก่ก็ต้มไว้ก็ใส่ตู้เย็นไว้เมื่อคืนก็เลยอุ่นกันน้าพะนะ โอ้ย แต่ว่าไก่บ่คิ้วดอกแต่ว่าหัวนี่ดำปื้อเลยมึงเนี่ย
มันเป็นไปบ่ได้ดอกไก่บ่เหม็น
บ่เหม็นอีหลีเด้ เดี๋ยวดมเบิ่ง
มาขอพิสูจน์
บ่เหม็นหน่อย
โอเค แต่ก็มีกลิ่นจักหน่อย
กินได้อยู่
เจ้าของเฮ็ดไว้มาโทษเราแหม ตัวร้องซะมักดังเลย
เอา เว้าสัวเลี้ยงน้ำก็ไม่มีก็เลยสิเลียดขึ้นนานแล้วมันยังได้ อันคือพ่อแล่นออกมาโคตรปวดปวดอยู่ โคตรบ้านมึงเจ้ามึง หมอก็กระย้อนมันทนนี่เนาะมึงเนี่ย
จักจักรอบแล้ว
สามรอบแล้วแต่ไหม้คักๆซ้ำนี่วันเถาะ เนี่ย เพราะท่านได้เปิดน้ำใช่แล้วมันสิหัว
เปิดบ่ได้
น้ำก็บ่ไหลพ่อยาก
น้ำก็บ่ไหล
คนละยากก็น้ำน้ำพี่น้องตื่นขึ้นมาเมื่อใดสิอาบน้ำแต่เช้าก็บ่ได้อาบ ค่ะน้ำบ่ไหล อันนั้นปิ้งปลา
ไม่ถ้ามันร้อนอย่าอย่าอย่าปิด
มันเย็นแล้ว มันเย็นแล้วเขาเอาใส่เขาปิ้งแต่เขาไปปิ้งนี่เงี้ยขั้วพุ่น
นะ ปิ้งปลาไปให้ลูก
ปิ้งปลาอันขาวสวยไข่เต็มท้องพอดีพอดีก็เลยขึ้นหอดลูกแล้วสิจะไปให้เขากิน
ปิ้งปลาไปให้ลูก แต่ว่าอันไก่เอาไปให้หลาน
ไก่ว่าจะไปให้ร้านคนไหมบัดนี้
สิเอาไปให้หลานผัดถามว่าพี่วิทย์เจ้ากินไก่บ่พะนะ บัดข้อยกินมันซะมาสิพอ
เอาก็บ่กินแนวอื่นน่ะเนาะมึงนี่ขาไก่เขา
บ่บัดนั้นเพิ่นมาถามเราว่าพี่วิทย์กินไก่บ่เพิ่นว่า คันข้อยกินมันซะมาสิไปฮอดหลานเอา
บ่บ่บ่เหม็นดอก บ่เหม็นบ่เหม็นกินได้อยู่พี่น้อง
เอากล่องข้าวเหนียวไปนำเด้อจ้า
นี่เอามาแล้วนี่ก้อนเขาพุ่น
นึ่งไก่ ตำแจ่ว
เจียว
ปิ้งปลา
นะลูกไปหอดกลางทางก็จะซื้อจอดซื้อตำหุ้งอีกอยู่ ปลาเบิ่งปลาขาวสวยไข่มีแต่ไข่ดิพี่น้องนี่นี่ไข่ไข่ปลา
อืมไป
ไปตลาดเมื่อนั้นไปพ่อพอดีปลาบ่แม่นปลานั่นเด้
ลูกชายสิกินบ่น้ออยู่โรงบาลปานนี้
กิน
ปะปะปะ
ต้องผู้ขับรถไห้บ่ทันมาอยู่
รีบรีบรีบ